กำแพงออกวัดป่า
ออกวัดป่า
มันมีคนรวย
วันนี้คนสำหรับคนจนคนบ่มีทรัพย์สินนะคือเขาบ่คิดเขาไม่คาดเขาจะเต้นหนีแต่ว่าเราคิดเขาอยู่บ่รอด เขาอยู่บ่ได้เขาว่า
ผู้มีแต่เขามี
เขาสิเต้นเข้าไปโบสถ์ไปนั้นแล้วว่าไปแยกกระดากระจายไปแล้วเพราะว่าทรัพย์สินอะไรไม่มีนาไม่มีสวนยางไม่มี หาเงินอย่างเดียวหา ลอตเตอรี่ เขาอยู่บ่รอด
ผู้มีตัวอย่างนะ
การบ่มีการบ่พูดที่กันนาบ่ว่ากันว่ากันนี้เขาอยู่ได้ไม่ได้ กันว่าตามราคาบ่พูด
ก็มีอยู่
ได้
ว่าบ้าน นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสู
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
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 มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ ภาวนา ว่าพุทโธ มา ดอกไม้หอมขอน้อมน้อมสาธุ และทู น้อมถวายไหวในขององค์พระธรรม องค์ธรรมคือพระสงฆ์องค์ขันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมประนมไหว้ สู่นิกร ดอกสอนสั่งคือมา ทางจำปา และตังเล วิเศษกลาดังมา อินทาวา และดาวเรือง สันเลียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลักของข้าเถิด อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิ นาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เขามาถวายข้างในได้
เพิ่นว่าเพิ่นให้ถามหลวงตาว่าเพิ่นว่าสิให้มาเอามื้อใดเพิ่นอยากมาเอาไวๆนี่ หลวงตาว่างมื้อใด
ว่างมือได้
ต้องถามบ่แล้วยังว่าเพิ่นว่าวันที่15เราไปเองเนาะหลวงตา
เออ
มันก็ต่อจากนั้นแล้ว
คือผู้อัน
ต่อจาก
รดน้ำมนต์มื้อนี้น่ะจบแม่นบ่แต่งขันอันนั้นไม่ที่บ่
แต่เรา
โอ้แต่งไปแล้ว
มันแล้วแล้วอ้าวมาจบ
บาดนี้ เราสิไปทางหลวงก่อน ทางหลวง
ไปทางไกลโพดหันทางไกล
มันวันที่15นี่
ไป14ไปทางนี้ไป
ก็หาเขา
อาจารย์อาจารย์
เขาก็เรียกนี่แล้วเขาจะมาของตา
เขามาหาเขา
มาหอดแต่เช้า มาคือมันนะ
อันนี้ก็วันที่10
แดงขันไม่ยังรอรอ
เอออันนี้นะอันนั้น เอาบ่ค่ะ บ่ได้แต่งขันแต่ว่า
เอา
อันพ่อกันสิไป ก็มีว่าง
ไปก่อน
ไปก่อนวันที่15ที่
ไปก่อน
การสมมุติว่า ไปสันเขาน้ำเขาก็ได้ดอกเขามาหับที่เถอะ
มันจะทัน
เฮาสันแล้วเฮาก็เฮ็ดเฮาก็มาเลยนะ ยังบ่คำ
มาของเรา
ให้เขามากระดึกมาก
สายมันจะโชว์มาเลย
ให้เขามากระดึกเพราะว่าเขาไก่ นะให้เขามาหอดตีน่ะตี 5บอกเขาลดกำหนดเวลาให้เขาลด
เขาอยู่ไกลสุดนะเนี่ย
ไก่อุบล
อุบล
เพราะว่าเฮา
อุบลไก่ต้องหอดตีน่ะตี
เฮ็ด
5เข้าใจไหมบอก
ยังบ่คำเฮา
เพราะว่ากลับไปพุ่นที่ได้เกินเวลาหลวงตาสั่น
เวลาพอดีเลย
เวลาพอดีสั่น
เขา
อันกันเขาหอดตี 5ไหมกันเขาหอดตี 5ไหม
ก็
นอกใหญ่
แม่เนี่ยกลับ
กลับไปนะพอดีเวลาหลวงตาสั่นมาเนี่ย
ได้ถาม
มัน200 กิโล
สายมัน
เขาไปอุบลเขาไป
บอกเขา
อะไรเขาต้อง
ว่าวันที่นั่นไม่ว่าเขาสันเขาคน
โมง เพื่อที่ไป
เฮ็ดบานสันแล้ว
ไม่แต่ก็ไปฉันเขาพูดแล้วเขาไม่ไปแต่เช้า
มันไปแต่เช้ามันไปเฮ็ด ย่าเขาติดสันเขาแล้วเขาไปนี่มันเที่ยงเที่ยงเขาสิมาทำหน้าเนี่ย
เขา
เพราะว่าหยังดอก
ครั้งก็อายุมันออกพรรษาแล้ว
บ่อยากมาทำกันเลย
มาครั้งนั้นแหละ
บ้านเฮา ก็จังไป บ้านเลยของมาม่วนไปสันเขาที่มามันคือทงหน้าเว้ย ไปสวดก่อนมันคือทงหน้า เพราะว่ามันก็สิไปปกเฮียนอยู่หั่น เพราะว่ามันปกเฮียนเขาไปถอดเขาก็สิ มันเฮ็ดแล้ว
บ่ได้มีคนมาเฮ็ดคือที่ถนน
เขาจะมีหน้า
เพราะว่า เขาสิไปสันเขาอยู่พุ่นเพราะว่าคนที่ออกไปหลายเขาสิไป รดน้ำมนต์น้ำปูให้กับว่าสิไปรดน้ำมนต์น้ำปูแล้วว่าเรามานั่งบอกนี่ เขาพอใจกับปูแล้วเขาเห็นปูแล้ว เขา มารดน้ำมนต์
จุดจัง ยังไม่เป็นน้ำอ้อย
เป็นคนมาลงจากไปคน
บ้านคุณยายแล้วขายน้ำอ้อย
ใจ ถามแม่นุ่นก็ลงถามแม่นุ่นก็
บาดนี้
แล้วมันคือ
เขาสันเขาแล้วปุ๊บ เขาก็สิถามเขาด้วยว่ากองบุญมันมีหยังมีหยังแน่มันมาตั้งกองบุญ มีหยังมีหยังมาให้มันครบนะ แต่ว่า ผู้คนใส่เสื้อน้ำตาลก็นี่ ผมขอใจว่าพระบริสุทธิ์ ผมจำผมบอกผมทำใจบริสุทธิ์ โอ้เอาผู้ใด
ผู้ใดก็บริสุทธิ์เพราะค่ะ จะได้พระบริสุทธิ์
ว่าให้กินเหล้าเมายาว่าให้กินเมาหยัง
องค์
เขาว่าให้กิน
องค์นึงกับโพสาวันทอง
มันบริสุทธิ์หมดแล้ว แถวเฮาได้เนาะว่าเฮาบริสุทธิ์
อาจารย์น้อง
อาจารย์น้อยยังไงก็บ่กินอยู่แล้วเราเขาบ่กิน
อาจารย์น้องปู่ยาคำทอง ได้ อาทิตย์ร้อยเรายังบ่สันเราสันแต่วัด
เอ้า ครูบาแล้วก็มีกินเหรอ
เออ
กับอาจารย์วัด
อาจารย์วัดเราก็กินอยู่แล้ว
เขา บอกเขาต้องเล่นให้เขาเล่นเขา
เราป่วย เราเห็นขลัง
ไปมาว่าขี่ว่าไรเลย
บ้านเฮาก็คือพระเจ้าก็ต้องไปเอามาอยู่แล้ว
เราก็เทงทำอยู่นี่นะบ้าน
เอาแม่ป้าบ่ได้ได้
แต่ละบ้าน
เฮา
ป้าบ่ได้ได้ อีสร้าง
เอาเก้าแล้วหลวงตาก็เอาคือเก้าแล้ว
ป้าได้เอาเนาะ
ก็พระบ้าน
เอา
ก็
เฮา
แล้ว
ซ้ำเก่า
เฮาก็เทงทำอยู่นะเนาะ
แต่น้องมีปัญหา
มัน มีปัญหานะ
มันต้องเอาบริสุทธิ์ให้เราเราบอก
มีปัญหากับป้าบ่ได้ดอกน้องเจ้า
อาศัยผู้เล่น
เราเป็น
ผู้พระ
ที่ต่าง
เราก็ว่า
เนาะ
เอาที่ว่าก็โยมเมียดอกผู้ใดผู้ใดโยมเมียคือกันอยู่ดอก
เขาได้
นี่
อ๋อ ไปบอก
ตอนนี้มันมีอย่างเงี้ย มันจะมีบาตรมีผ้าไตรมีอย่างเงี้ยหมอนอย่างมีครบกันมัน
นั่น เอาเอาได้บ่
บ้านไหนสิเอ็ดวัดจุดจางหลวงตาคือมันสิมาตั้ง
พร้อม
เราจะได้ซี
มาตั้งที่
บัดนี้ซ่องก็ให้เขาได้ใส่บัดนี้เนาะเฮาก็
จานน้องป้าบ่ได้
บ่ใส่แล้วเขาบ่ใส่
บ่ใส่แล้วของเขาเลยเด้
เขา อยู่ดี
เพราะว่าเฮา
คนมันที่คนว่า
มันหลายเดือนหลายเองมาใส่นะมันกับบ้านนึงก็จะรู้
จานน้องเขาหลาย
เออ
มัน
ต้องให้เขาใส่นะ
หาแน่
เขาใส่
หาแน่ใหญ่นะนะเนาะ ป้าบ่ได้ เอา
เราไม่อยู่
เรื่องน้อย แม่บริสุทธิ์อยู่ยาเด้
พี่น้องเฮานั่นแหละบ้านเฮาเนาะป้าบ่ได้แล้ว
เพราะว่าอยู่เป็นครูได้
เราต้องการซี
แต่ เราบ่เห็นอยู่ว่า ต้องพระกินพญานาคคือกัน
เฮาก็ว่า เอ้ย
เออจะพาเราเนาะ
โมบริสุทธิ์เราว่ามันกินพญานาคคือกันพระนี่มา
ยาบ่ได้
อัน
นั่น
เนี่ยผู้หญิง
กินแล้วแหละ
กินไปก็เป็นแบบนี้
เรานักแล้วเนาะแล้วแต่เราดอกละ
แสดงว่ามีบริสุทธิ์บอก
กับบ่จักแล้วก็ขึ้นเอาอะไรก็บ่ได้ว่าเนาะแล้วแต่เนาะ
จะไปว่าไว้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเขาหลายต้องไปเว้า
เอาอันนี้ว่าเราเขาคัด
พี่น้องเขาเว้าอยู่นี่
เออแล้วมาขึ้นเนี่ยเฮาคือเราจะเคย
เราเบิ่งเอา
บ้านเราเคยเราเนาะบ้านเราเคยเรา
เฮาเราได้แล้วแต่แล้วแต่เรา
เข้าหา
ของเราเองเนาะของใครของมัน
มันก็คือกันเราอาจารย์
เฮ็ดได้ก็ได้
มันก็คืออาจารย์มาบอกไปแล้ว เป็นลงมา กรรมให้บุญมันผู้ใดสร้างผู้นั้นดี
แม่
ผู้สร้างนี่ก็ได้บุญผู้สร้างสร้างได้ก็ได้กรรมเราบอกเราห้องมาบอกเราก็บอกตรงๆพระ มันรู้จักว่าพระเจ้าของตรงนั้นเราบริสุทธิ์ตกมันทั้งมวลบ่เขียนเนาะเราบอกเลย
แม่นอนหลวงตา ผู้พระในใดใดเท่าใดคือเรา
อะไรคือเรา
เรา
ของเราของเราเอง
ของเราเองไม่เราคน
แต่ว่ามัน สิ่งที่เกิดก็มียิ่งมันขาดเป็นเจ้าพระกับเจ้าหมู่นั่นเดียว นี่แต่ผ้าเหลืองซื่อ ศีลก็เหลืองเนี่ยแต่คนบ่มีศีล มีแต่บาป
คนที่ทำบุญได้คือเก่านะเขาจะสร้างมาเลย
เขาศรัทธา
เออมา
ถือว่าบุญ
เนาะ
แต่เพิ่นแล้วของเพิ่นเอง
แต่ว่า เราก็เตือนผู้โยคะสององค์ออกมา แล้วก็บอกว่าให้ระมัดระวังคนทางไกล มียิ่งคน ท่านให้เว้นได้ที่สุดเพราะว่าท่านไปดีแล้ว เราจักซื้อปล่อยว่าได้เป็นหอว่า เมื่อ ท่านรู้เลย เราก็ว่าฟังเมื่อสิ่งที่ในวัดในว่าเขาปฏิบัติได้สันติเราสอนมันปากต้องลงอาจารย์ เราสอน แบบนี้ ไอ้เว้นมียิ่งผู้ทั้งไกลไอ้เว้นที่สุดตอนนี้เราก็ติดพดพยางท่านได้ ระวังเราบอกนั่น
มาก
ไอ้เว้นเลย ไอ้เว้นเลย
คือเฮาคือเจ้าของออกไปส่งน้ำเก่าเรา ออกไปส่งน้ำเก่าเราเพิ่นโทรเข้ามาว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวบ่เหลือ เอาออกมาส่งแน่ เอาออกไปส่งแน่คือเขาถือกับตานี่
คอยว่าคิดไปเลยคอยคิดที่เดียวนี่ที่คนกินนี่เนี่ย
คือว่า
ตอนนี้เราสำคัญที่นี่เราตามหาอยู่
เองไงวะเฮาอะ คือว่า เราถือว่าคืออยู่ในโตยาเราเอาเองไงนั่งเฝ้าบอก มา
เมียมันเพื่อนนี่ครับเมียมันบอกว่ามึงยังเวลาได้เขาบ้าง มันจะมาสอบเอาคนอยู่เลยมึงยาได้
โตมาบวชเป็นพระ
ยังเวลาปีเลย
เป็นที่สังโตที่มามีอคติกับคนที่ตาย
อันนี้เขามาตั้งนาฬิกาก็เขามาเอ็ดมาหรือเขา
อยากขอ
คอยมาเห็น
บ้าน
กับเรา
นี่
เขามาพาพามา
โอ้
คุยกับเขาว่า
เป็นแล้วตัวนี้มี
เขาจะไปคุยกับเขาด้วยเพราะว่าสันเขาแล้วเขาจะ เปิดโอกาสให้พระเจ้าคุยเลยว่าพระเจ้าว่า
อยากให้เฮามาเป็นคนใช้ให้ยายแก้ว
เขาสิให้พระเจ้าเรียกว่า ที่คำแนะนำออกมาเฮ็ดในแนวทางนี้
เราไม่มีไหน
ใส่ช่องพระช่องหยัง
เพิ่นก็เมา
ให้พระเจ้าเพราะว่า
มาเรื่องแล้ว
ได้ เราได้เลยนั่งคน
น้ำมือตี
เขาสิมาสร้างบ้านอยู่หัน
จริงไหน ถ้าเขาสิเอ็ดมานำหรือให้เฮาเอ็ดเป็นโซ่
เขาสิแต่ว่ามันจะโทษมันเมียจักหน่อย
ถ้าเฮาเอ็ดเป็นโซ่ก็เขาสิเอาเงินให้บ่หรือเขาจะให้เฮาเอาบ่
เจ้าว่าเนี่ยนี่แต่เขาไปสามเขา
ต้องถาม
แต่เขาว่าก็ต้องบอกมึงเฮ็ดเองเขาก็
เฮาเอ็ดเขาจะของเฮาของ
เขาไปเฮ็ดมาธรรมดาของเขาเฮ็ดเนี่ย
เขาว่า
รู้ถามยายแก้ว
คนเขาเขาแพงมาก
ยายแก้ว
เขา
ว่าได้เอาเงินให้เราเขาที่ไหน
แพงคนมาก เขาก็ต้องเอ็กซ์เข้ามา
ถ้าต้องปรึกษากันก่อน
เอา แต่ว่าพระเราต้อง
หลายคน
เฮ็ดได้บ่แม่นว่าเฮาสิแบบ
หลายคนหลายไฟ
เฮาเนี่ยมันเสนาคือเสนาวัดเฮาก็กับเขาปกติ
บานหมู่เจ้า
เพราะว่าเฮาได้
หมู่เจ้าก็จำเลยเนี่ย
เฮาเป็นเจ้าภาพเอาพระมาจากวัดอื่นเด้มันเสนาเฮาเกิดกับเขาปกติปกติ
หมู่เจ้าก็จำแน่นอนบ้าน
เฮาต้องได้ พระ
กองบุญสิเขาวัดตลอดเลย บ้าน
ก็อย่างว่า เพราะว่าเฮาเป็นผู้นิมนต์มาดิเฮาต้องเอาหน้าเฮาไว้กับเขาเทียบเนาะเฮาสิมีมายอมมาแยมบ่ได้แล้วเฮาก็ต้องอายเพิ่นแล้ว
ธรรมดา
การมันมาผู้ตั้งของบุญในเป็นคนหา
เราต้องปรึกษากันก่อนนะ
แม่น
ว่างานเขา
สมมติในเฮาในเฮ็ดในตั้งบุญอาหารซึ่งตัวเสริมซึ่งเฮาขึ้นนะตัวใดเฮา
นะ
เขานะคือว่าเขาทำบุญเนี่ย
เฮาก็ต้องไปขอบคุณเขามา
เราต้องปรึกษากันก่อน
เขา
มีเมียว่า
ตั้งของบุญเขาทำอาหารหม้อทำอาหารเขาสั่งมาให้เฮากระซื้อป่านนี้นะ คือบางอย่าง
ธรรมดาสื่อของเฮา เฮาก็หมด200-300เลย
แล้วเฮาก็คุยกัน
เฮาก็ยัด
มัน
คุยกันก่อนนะ
เมตือกันเอ๊ะเขาคุณป้าขาวโตเพื่อโตโต้มเพื่อเออเขาเอ็ดบุญแล้วเขาเอ็ดพักนี่
มันจะได้
สุดเจ้าสิได้เต็ม
ประจำเลย ออกจาก เพิ่นสิมีอีกเด้กองบุญ ออกจากบ้านสิมีอีกกองบุญเนี่ย มันสิออกมามันเทศแบบมันอยู่วัดป่าอยู่วัดนั่นอาจารย์
เฮ็ดขนมตา
ลงตามาเลย
หัวพ่อพอน้ำลงนี่
เขาหาของจากหมู่
ระหว่างเขาเฮ็ดกองบุญในวัด สุดยอดมหันต์เลย
ได้ทางโลกที่แล้วมัน
สุดยอดมหันต์เลย
มาแล้วมือ
เฮ็ดอยู่วัด บ้านนี้ทุกมื้อนี่เขาบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮียนเลยทุกมื้อนี่เขามาเฮ็ดอยู่นำหัวคอหมดทุกมื้อนี่
เขาง่ายเขาสบาย
อันนี้สบาย
สบายเขามาเฮ็ดน้ำหลวงตา
เฮ็ดหลวงตา
แต่ว่าเขาอยู่ไม่เฮ็ดไหน
มัน
เฮ็ดอยู่บ้านมันเฮ็ดยากเลย
มันมีงานหลายอาจารย์ถ้าเราบอกว่าพี่น้องเอามาลูกเราเอามา5 คน 10 คนแล้วแต่เขา
นะ
เขาซื้อของมาบ่จำเป็นต้องมีเตียงมี
บ้านนี้
เอาโต๊ะเอาโต๊ะตั้งเลย
เห็นว่า เฮ็ดอยู่เฮียนแม่นบ่ล่ะเฮ็ดอยู่เฮียนจัดอยู่เฮียนจักว่าเราจักว่าเบียร์ได้ว่า นี่มันมาคิดนี่พวก
เขาสละ
สละ
ต่อไปเรียกว่าวัดเฮานี่มันสิมีแต่กองบุญนะว่าเขา
มันก็สบาย เอาไปอย่าง
มันถึงจากทางบัวขาวที่เขาเป็นน้ำอ้อยค่ะเขามาขายทุ่งย่างอยู่จาก น้ำอ้อยถุงไม่ร้อย
ทางบัวขาวเนี่ย
บัวขาวนั่น ปัดมือถวาย ศาลาให้บอกเขาเขาสิมาเฮ็ดโรงทาน พวกบัวขาว นั่งร้านก๋วยเตี๋ยวไงกสิมา โอ้ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวกินมาโยมเมกิน
เอาเนี่ยถวายแล้วเลย
นั่นนี่ แม่แซ่บว่าก๋วยเตี๋ยวเราใหญ่ทำแม่ของเป็น
ฮะ
เขากินรู้แซ่บอยู่หลวงตา
เอา
เราก็สิมา
อยู่นี่ก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมันสิขาดก้อนเข้ามา
ประหยัดเด้
ดีอยู่
ประหยัด
เบ้นถวายแล้วเลยถวายแล้ว
เออ ลงท่า
ยัง
อันนี้ถวายได้ถวายของเดียวเบิดเลย
พวกกะทิมาพวก
แล้วว่า
พอแล้ว
สทเมืองมุกนั่นกะทิรุ่นท่า
ขึ้นพร้อมเดียวคือถวายของเดียวเลยแล้ว
กันต้องจัก
คือเดียวเลยแล้ว
ต่อไปมัน วัดมุ่งเกียรติอยู่แล้ว
คุณอยู่สิได้มีท่านได้ถวายนะคือแล้วนี่
หัว พอเราบอกอยู่แล้ว ไอ้ปกครองดีๆเพราะว่าท่านสีดังเนี่ยต่อไปดังของผมอีกคนจงค่อยดูแล้ว หัวพอลงแล้วก็บอกมาตรงๆเลย
ก็ยังดังหลวงตาแบบเราเสมอต้นเสมอปลายอะไรมาเห็นก็ห้ามแค่ เรามาดีก็ทุกคนนะ ทึกตา
ว่าให้กัน ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรติสัพพะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะติอิทิตังปะทิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพเพติโยวิปัสสะตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตะราโย สุขิติภายุโกภะวะอะภิวัตนาสิริสาธิจังวุฒาปจายโน ยะตาโลธัมมามัฏฐันติอายุวัณโณสุขังภะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเต ที่ทำเมสัพพสัตตานังเทวะข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมา ให้แก่โยมทุกๆคนและที่ผู้ล่วงลับไปแล้วและครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าชื่อเทวาอาภักไมยิสัพพะความเจ้าป่าพระมาภัย ผู้ผีปีศาจ เทพอาสุรกายทั้งกัน เอา มันมาที่นี่ ขอจงพากันมารับเข้าสอดตุสอดตูสอนที่ข้าพเจ้าแด่อุทิศให้นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ มันมาเลย
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันทธานิ มายังพันเต อามุสามะ พะหุกิยามะยังพะหุกรานิยา
ยัสสะทาอิตุงหิปะลังมัจจา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตตวรังปฏิคันหาตุ
โอ้ มีเงินที่ต่อน้ำมือแป้งที่โยมมีใส่ มันบอกตัวตายเลยนั่นนะ
คือเด็ก
รับรองว่า
เฮ้ย
มันจะว่าให้โยมไปกวน เจ้าตัวมันบอก
ผู้ใดมาคัดหลวงตา
โอ้มันเป็นว่างไอ้นี่มันว่างหน่อยมันใจก่อนขึ้นก่อน น้ำมันเลือดต่อมาเจ้าไม่ได้ใส่น้ำปลามันเลือดแล้ว
สบาย
บานเอาถังมาเอาถังไว้ให้น้องซื้อถังมาครับเก้าหนึ่งสามสิบไว้มาตั้ง วัด
ระบายไปเลย
ว่าเขา ลาดปูดีๆตั้งเป็นแถวเลยว่า บานเขา เอาสายจากถังนี่ลงไปเลยว่าเป็นหมู่บ้าน
ต้องใส่น้ำประปา
บ่ได้ใช้น้ำประปาน้ำไฟมัดตีมัดแหลกแล้วก็เหมือนน้ำบอกน้ำ
โอ้ยนาย
แม่นยงไม่เป็นแต่มาเลยเป็นหา
ไอ้เราไว้เราได้เป็นใช่ไหมไปกับสิซอยเราได้เลย แต่วันนี้